ฮุนเซนคลั่งสั่งปราบปราม ประชาชนกัมพูชาสติแตกสิ้นหวัง ร้องขอเป็นคนไทย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาวิเคราะห์ประเด็นที่ถือเป็นวิกฤตการณ์ที่น่ากลัวที่สุดของรัฐบาลกัมพูชา นั่นคือความแตกแยกทางสังคมที่เกิดจากการปะทะกันระหว่างโลกความจริง และลัทธิคลั่งชาติจอมปลอมครับ
ดราม่าหลักคือการที่ประชาชนชาวกัมพูชาแตกแยกออกเป็นสองฝ่าย และซัดกันนัวภายในประเทศใช่ไหมคะ ฝ่ายหนึ่งคือพวก IO และอินฟลูเอนเซอร์ลวงโลกที่ถูกรัฐบาลล้างสมอง กับอีกฝ่ายคือฝ่ายโลกความจริงที่กำลังเผชิญกับความอดอยากอย่างแท้จริง
ถูกต้องครับ กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ลวงโลก ออกมาทำคลิปแสดงอำนาจด้วยกล่าวว่า กัมพูชาไม่จำเป็นต้องง้อไทย และสามารถปิดด่านถาวรได้ เพราะสินค้ากัมพูชากำลังเติบโต พวกเขาแสดงถึงการรับเอาข่าวปลอมที่รัฐบาลพยายามสร้างขึ้นมา ในขณะที่ฝ่ายโลกความจริง คือพ่อค้าแม่ขายตัวจริงเสียงจริง ที่ประกอบอาชีพค้าขายตามแนวชายแดน พวกเขาได้ออกมาอัดคลิปสวนกลับอย่างเผ็ดร้อน โดยกล่าวว่า พวกมึงสบาย แต่พวกกูจะอดตายกันหมดแล้ว
การปะทะกันระหว่างเสียงแห่งความจริง กับข่าวปลอมที่รัฐบาลสร้างขึ้นมานี้ คือหลักฐานของการแตกหักภายในที่ชัดที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และถือเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากลัทธิคลั่งชาติที่รัฐบาลสร้างขึ้น เพื่อโจมตีไทย แต่สุดท้ายกลับย้อนมาทำให้คนในชาติแตกแยกกันเอง และที่ถือเป็นไฮไลท์ที่แรงที่สุด คือการแปรพักตร์ของประชาชนชายแดนกัมพูชา ที่อ้างเชื้อสายไทยเพื่อเอาตัวรอดครับ
นี่สะท้อนความล้มเหลวสุดของนโยบายชาตินิยมที่รัฐบาลสร้างขึ้นมาอย่างไรคะ
ณ จุดนี้ปัญหาปากท้องกลายเป็นเรื่องสำคัญกว่าลัทธิคลั่งชาติจอมปลอม มีรายงานว่าประชาชนชาวกัมพูชาในพื้นที่ชายแดน ที่กำลังอดอยากและตาสว่างแล้ว ได้เริ่มมีการแปรพักตร์โดยการหันมาโบกธงชาติไทย และตะโกนบอกทหารฝั่งไทยว่า ผมเป็นคนไทย ผมมีเชื้อสายไทย เป็นลูกหลานคนอีสาน สถานการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า ความเป็นคนกัมพูชาที่รัฐบาลพยายามยัดเยียดให้มันไม่มีค่าเท่ากับรากเหง้าความเป็นไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีข้าวกิน
นั่นหมายความว่า ลัทธิชาตินิยมจอมปลอมที่รัฐบาลสร้างขึ้นมากำลังถูกความจริงและรากเหง้าของจริงทำลายจนสิ้นซากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประชาชนเหล่านี้กลับไปแสวงหารากเหง้าและความเป็นไทยที่แท้จริง เพื่อให้มีชีวิตรอด ซึ่งเป็นสัจธรรมที่เจ็บปวดสำหรับระบอบผู้นำปัจจุบัน หนำซ้ำประชาชนกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนที่กำลังอดอยากและตาสว่างแล้ว ก็เริ่มมีการแปรพักตร์โดยการหันมาโบกธงชาติไทย และตะโกนบอกทหารฝั่งไทย ว่า ผมเป็นคนไทย ผมมีเชื้อสายไทย เป็นลูกหลานคนอีสาน สถานการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าความเป็นคนกัมพูชาที่รัฐบาลพยายามยัดเยียดให้มันไม่มีค่า เท่ากับรากเหง้าความเป็นไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีข้าวกิน
เมื่อรัฐบาลปัจจุบันสังเกตเห็นแนวโน้ม การแปรพักตร์ของประชาชน พวกเขาก็เกิดอาการร้อนและคลั่งครับ
รัฐบาลฮุนเซนใช้มาตรการรุนแรงในการปราบปรามความไม่สงบภายในประเทศอย่างไรบ้างครับ สิ่งที่รัฐบาลดำเนินการคือสั่งปราบปรามอย่างรุนแรง ซึ่งรวมถึงการสั่งไล่ลบวิดีโอ หรือคลิป และเนื้อหาของใครก็ตามที่โพสต์ หรือแชร์เรื่องราวการแปรพักตร์หรือความไม่สงบ นอกจากนี้ยังมีการส่งกำลังไปปราบปรามการประท้วงที่เกี่ยวข้องกับการแย่งชิงที่ดินทำกิน แม้จะมีการปราบปรามอย่างเข้มงวด แต่ไฟแห่งความไม่พอใจก็ติดแล้ว ทางการยังแสดงอาการของคนขี้ขลาดที่กลัวความจริง โดยการออกมาขู่ว่าจะดำเนินคดีกับประชาชนที่โพสต์เรื่องการล้มของธนาคาร ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถปิดปากคนได้ แต่พวกเขาปิดท้องคนที่หิวโหยไม่ได้
สถานการณ์เศรษฐกิจที่พังทลายส่งผลกระทบต่อกลุ่มประชากรที่เปราะบางอย่างไรคะ
สถานการณ์ภายในกัมพูชาในตอนนี้ถูกบรรยายว่าเปราะบางมาก เศรษฐกิจอยู่ในสภาพพังพินาศ ปัญหาหลักคือการว่างงานจำนวนมหาศาล หลังเหตุปะทะชายแดน มีแรงงานเกือบ 1 ล้านคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศไทย และในจำนวนนี้มีผู้ที่ตกงานไปแล้วกว่าครึ่งล้านคน ประชาชนจำนวนมากไม่มีทั้งงานและไม่มีเงิน ซึ่งนำไปสู่ความอดอยาก ความเหลื่อมล้ำทางสังคมชัดเจนมาก เมื่อประชาชนต้องอดอยาก แต่ชนชั้นลันกลับใช้ชีวิตหรูหรา และนอกเหนือจากวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วไป วิกฤตการณ์ยังลามไปถึงกองทัพด้วยครับ
ข่าวลือเรื่องการตัดเงินเดือนทหารชั้นน้อยสร้างขวัญเสีย และอาจเป็นดินปืนที่นำไปสู่การระเบิดได้อย่างไรครับ
แหล่งข่าวสายหนึ่งระบุว่าทหารชั้นน้อยก็ขวัญเสีย เนื่องจากมีข่าวลือว่าทหารกลุ่มนี้จะโดนตัดเงินเดือน สภาพการโดยรวมของประเทศที่ประชาชนอดอยาก และทหารชั้นน้อยมีปัญหาเรื่องขวัญเสียนี้ ถูกเปรียบเทียบกับเป็นดินปืนที่รอวันระเบิด เมื่อความอดอยากถึงขีดสุด ความกลัวก็จะหายไป และหากทหารไม่มีอะไรจะกิน สถานการณ์ก็จะยิ่งเข้าสู่จุดแตกหัก
แล้วการล่มสลายจากไฟที่ลุกไหม้จากข้างในบ้านเนี่ยสัมพันธ์กับการโดนมรสุมจากข้างนอกบ้านอย่างไรคะ
รัฐบาลถูกอเมริกาไล่บี้ในการทลายเครือข่ายอาชญากรรม และยังโดนพี่ใหญ่อย่างจีนตบหน้าสั่งสอนจนอยู่ในสภาพที่หง่อนแง่นเต็มที อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากลัวกว่าพายุที่มาจากข้างนอกบ้าน คือ ไฟที่กำลังลุกไหม้จากข้างในบ้านตัวเอง คือลัทธิคลั่งชาติที่รัฐบาลสร้างขึ้นเพื่อโจมตีประเทศไทย ปัญหาจากภายนอกเหล่านี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ภายในเลวร้ายลงไปอีก จนนำมาสู่จุดที่คนในชาติแตกแยกและลุกฮือ สุดท้ายนี้ชัยชนะที่แท้จริงของประเทศไทยในวิกฤตนี้คืออะไรครับ
การที่ประชาชนชาวกัมพูชาหันมาแสวงหารากเหง้าเพินความเป็นไทยเพื่อเอาชีวิตรอด ถือเป็นชัยชนะที่แท้จริงของเรา
ใช่ครับ เพราะลัทธิชาตินิยมจอมปลอมที่รัฐบาลเคย พยายามสร้างชาตินิยมปลอมๆ เพื่อเคลมทุกอย่างเป็นของตัวเองได้ กลับมาทำลายตัวพวกเขาเอง ประชาชนของพวกเขาตาสว่างแล้วว่าสิ่งที่ผู้นำพยายามให้ป้อนให้มันกินไม่ได้ แต่กลับเป็นรากเหง้าและวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับประเทศไทยต่างหากที่จะช่วยให้พวกเขามีชีวิตรอด การล่มสลายจากภายในนี้จึงเป็นบทสรุปของระบอบที่สร้างขึ้นบนความเกลียดชังและคำโกหกครับ
สำหรับวันนี้เราก็ได้วิเคราะห์เจาะลึกวิกฤตอัตลักษณ์และการลุกฮือของประชาชนกัมพูชาไปแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปนะครับ เราสองคนสวัสดีครับ